สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องขององค์ประกอบของระบบสุริยะ องค์ประกอบของระบบสุริยะที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือดวงอาทิตย์ ซึ่งดวงอาทิตย์นะคะ เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีแสงสว่างในตนเอง เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,392,530 กิโลเมตร อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 149.60 ล้านกิโลเมตร หมุนรอบตนเองหนึ่งรอบนะคะ จะใช้เวลา 27 วัน พื้นผิวอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 6,000 องศาเซลเซียส และเป็นดาวฤกษ์สีเหลืองอายุประมาณ 5,000 ล้านปีค่ะ บริวารของดวงอาทิตย์ที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวง ซึ่งนักดาราศาสตร์นะคะ ได้แบ่งดาวเคราะห์ออกเป็น 2 แบบ ใช้ 2 เกณฑ์นะคะ ในการแบ่งนั่นก็คือ เกณฑ์แรกนะคะคือ แบ่งดาวเคราะห์ตามวงโคจร และเกณฑ์ที่2นะคะคือ แบ่งดาวเคราะห์ตามลักษณะพื้นผิว เรามาดูการแบ่งดาวเคราะห์ตามวงโคจรกันเลยนะคะ แบ่งดาวเคราะห์ตามวงโคจรนะคะ จะแบ่งได้ดังนี้นะคะ คือ ดาวเคราะห์วงใน ดาวเคราะห์วงในนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีวงโคจรสั้นกว่าโลก ได้แก่ ดาวพุธและดาวศุกร์ ดาวเคราะห์วงนอกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีวงโคจรมากกว่าโลก ได้แก่ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการแบ่งดาวเคราะห์ตามลักษณะพื้นผิวนะคะ ซึ่งการแบ่งดาวเคราะห์ตามลักษณะพื้นผิวเนี่ยจะแบ่งได้ 2 แบบนั่นก็คือ ดาวเคราะห์หินและดาวเคราะห์แก๊ส ดาวเคราะห์หินนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีพื้นผิวแข็งเป็นหิน มีชั้นบรรยากาศบางๆห่อหุ้มอยู่ได้แก่ ดาวพุธ โลก ดาวศุกร์ และดาวอังคาร ต่อมานะคะ ดาวเคราะห์แก๊ส เป็นดาวเคราะห์ที่เป็นแก๊สทั่วทั้งใบ มีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์หิน บางครั้งอาจเรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์ อาจมีแกนหินนะคะ ขนาดเล็กอยู่ภายใน ได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวยูเรนัส ดาวเสาร์ และดาวเนปจูนค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูข้อมูลพื้นฐานของดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงกันเลยนะคะ โดยจะเริ่มจากดาวเคราะห์ที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือ ดาวพุธ ดาวพุธนะคะเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กและอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 4,879 กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย 57.91 ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบนะคะ จะใช้เวลา 87.97 วัน หมุนรอบตัวเอง 1 รอบนะคะ จะใช้เวลา 58.65 วัน มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยนะคะประมาณ 180 ถึง 430 องศาเซลเซียส และไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารค่ะ ต่อมานะคะ ดาวเคราะห์อันดับที่ 2 นะคะ นั่นก็คือดาวศุกร์ เราจะมาดูข้อมูลพื้นฐานของดาวศุกร์กันเลยนะคะ ดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 2 มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 12,104 กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย 108.21 ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบนะคะ จะใช้เวลา 224.70 วัน หมุนรอบตัวเอง 1 รอบนะคะ จะใช้เวลา 243 วัน มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยประมาณ 470 องศาเซลเซียส และไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารค่ะ ต่อมานะคะนั่นก็คือโลกของเรานั่นเอง ข้อมูลพื้นฐานของโลกของเรานะคะ มีดังนี้คือ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะคะ เป็นอันดับที่ 3 มีดวงจันทร์เป็นบริวาร 1 ดวง เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวนะคะ ที่มีพื้นผิวส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยน้ำ มีสภาพแวดล้อม สภาวะเหมาะสมให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นและดำรงชีวิตอยู่ได้ ต่อมานะคะ ดาวเคราะห์อันดับที่ 4 นะคะ นั่นก็คือ ดาวอังคาร ข้อมูลพื้นฐานของดาวอังคารก็จะมีดังนี้นะคะ คือ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 4 มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 6,792 กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์นะคะ โดยเฉลี่ย 227.94 ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบนะคะ ใช้เวลา 687 วัน หมุนรอบตัวเอง 1 รอบนะคะ ใช้เวลา 24.62 วัน หรือ 1 วัน มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยประมาณลบ87 องศาเซลเซียส ถึงลบ5องศาเซลเซียส มีดวงจันทร์เป็นบริวาร 2 ดวงค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 142,980 กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยประมาณ 788.41 ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบนะคะ จะใช้เวลา 9.92 วัน มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณลบ148 องศาเซลเซียส มีดวงจันทร์เป็นบริวาร 62 ดวง ต่อมานะคะจะเป็นข้อมูลพื้นฐานของดาวเสาร์ ดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 120,540 กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยประมาณ 1,427 ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบนะคะ จะใช้เวลา 29.47 วัน มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณลบ178 องศาเซลเซียส หมุนรอบตัวเอง 1 รอบนะคะ จะใช้เวลา 10.66 ชั่วโมง เป็นดาวเคราะห์ที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะ และมีดวงจันทร์บริวาร 2 ดวง ต่อมานะคะจะเป็นข้อมูลพื้นฐานของดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 7 มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 51,120 กิโลเมตร มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยประมาณ 2,870 ล้านกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบนะคะ จะใช้เวลา 80 ปี มีอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยโดยประมาณ ลบ216 องศาเซลเซียส หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนะคะ จะใช้เวลา 17.24 ชั่วโมง และมีดวงจันทร์เป็นบริวาร 27 ดวงค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นข้อมูลพื้นฐานของดาวเนปจูน ดาวเนปจูนนะคะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 8 มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 49,530 กิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบนะคะ จะใช้เวลา 164.80 วัน มีอุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยประมาณลบ214 องศาเซลเซียส หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบนะคะ จะใช้เวลา 16.11 ชั่วโมง และมีดวงจันทร์บริวาร 13 ดวงค่ะ นอกจากดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงแล้วยังมีดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์หางที่เป็นองค์ประกอบของระบบสุริยะเช่นเดียวกัน เรามาดูดาวเคราะห์แคระกันเลยค่ะ ดาวเคราะห์แคระนะคะ มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์และที่สำคัญนะคะ มีวงโคจรซ้อนทับ หรือใกล้เคียงกับวัตถุอื่น และไม่เป็นบริวารของดาวเคราะห์อื่น ๆ ค่ะ ยกตัวอย่างดาวเคราะห์แคระตามดาว 5 ดวงด้านล่างนี้เลยนะคะ ดาวเคราะห์แคระที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือดาวพลูโต ดาวพลูโตนะคะ เขาเคยเป็นดาวเคราะห์ทั้ง 9 ดวงในระบบสุริยะ แต่ว่าเขาเนี่ยถูกผลักออกเนื่องจากดาวพลูโตนั้นมีขนาดเล็ก และมีวงโคจรที่ซ้อนทับหรือใกล้เคียงกับวัตถุอื่นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์น้อยนะคะ องค์ประกอบส่วนใหญ่จะประกอบด้วยหินและโลหะ เกาะกันเป็นวงแหวน ซึ่งวงโคจรนะคะจะอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส เนื่องจากนะคะเขามีแรงโน้มถ่วงไม่มากพอที่สามารถทำให้เขาเนี่ยรวมตัวเป็นดาวเคราะห์ได้ เขาจึงเป็นแค่เศษหินที่ลอยอยู่นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ดาวหาง ดาวหางนะคะ เป็นวัตถุท้องฟ้าที่ไม่มีแสงในตนเอง โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี ประกอบด้วยน้ำและแก๊สที่เย็นจัดรวมตัวกันเป็นก้อนแข็งค่ะ